ที่เราเคยเห็นคนอื่นทำก็คือจะใช้เป็นซอสคาราเมลใช่ไหมซึ่งมันก็จะแบบไม่กรอบอย่างนี้ อันนี้มันจะกรอบนอกนุ่มในอ่ะ คือตัวแป้งมันหยุ่นๆ เด้งๆ นุ่มๆ ไม่ฝืดคอ
อือฮึ
แต่ว่าตรงด้านหน้าข้างบนที่มันเป็นคาราเมลกรอบๆเนี่ย อร่อยมาก
แล้วที่สำคัญนะหอมมาก
ใช่ เพราะว่าอันนี้เราใช้นะคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำวอฟเฟิลมินิหน้าคาราเมลกรอบค่ะ สองสูตรด้วยกันนะ ก็คือจะเป็นสูตร original กับสูตรหน้าคาราเมลกรอบนะคะวอฟเฟิลตัวนี้พิเศษมากๆเลยก็คือแป้งจะไม่นิ่มเกินไปนะ แต่ว่าจะนิ่มๆ เด้งๆ คล้ายๆโมจิเลยล่ะค่ะ แต่ที่พิเศษที่สุดก็คือสูตรนี้ทานแล้วไม่ฝืดคอ กินแล้วไม่รู้สึกหิวน้ำ อร่อยกลมกล่อมไม่หวานเกินไป มีแค่เครื่องทำวอฟเฟิลอันเดียว ก็สร้างอาชีพได้ให้มีรายได้เดือนหนึ่งเป็นหลักหลายหมื่นบาทได้เลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมีอาชีพแล้วก็ต้องดูให้จบอย่ากดข้ามนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะสำหรับส่วนผสมนะครับก็จะมีนมสดครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวเจ้า ไข่ไก่ น้ำตาลทราย ผงฟู เกลือป่น เนยจืดละลาย กลิ่นวานิลา กลิ่นนมเนย อันนี้จะเป็นเนยสำหรับทานะครับ อันดับแรกเราจะมาผสมแป้งกันก่อนเลยนะครับ ไข่ไก่ครับ ตอกใส่ชามผสมได้เลยนะครับ น้ำตาลทรายเทลงไปได้เลยครับ และเราก็จะตีไข่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันก่อนนะครับสำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้างก็สามารถนำไปสอบถามได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับพอไข่กับน้ำตาลทรายละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปครับ ผงฟู แป้งข้าวเจ้า เกลือ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยร่อนนะครับร่อนแป้งอย่างนี้ได้เลยครับ ทีนี้เราก็จะคนแป้งไข่น้ำตาลทรายให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะครับให้เราค่อยๆทยอยเติมนมสดลงไปครับ แล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกันได้เลยนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราใส่เนยละลายลงไปครับ พร้อมกับกลิ่นเนยนมนะครับใส่ลงไปได้เลยครับแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันอีกทีนึงครับ เราก็จะนำไปพักไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ20นาทีครับ ระหว่างที่เรากำลังพักแป้งตัวแรกอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาทำแป้งตัวที่2กันเลยครับวิธีการเหมือนเดิมนะครับตอกไข่ใส่ชามผสมก่อนครับ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปครับแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ก็มาร่อนแป้งครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับผงฟูต่อไปครับแป้งข้าวเจ้าครับนำมาร่อนเหมือนกันครับ ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ และเราก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะครับเราทยอยเติมนมสดลงไปนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ ต่อไปครับให้เราใส่เนยจืดละลายลงไปครับตามด้วยกลิ่นวานิลานะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ พอทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยดีแล้วนะครับก็นำไปพักไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นระยะเวลาประมาณ20นาทีเหมือนกันครับ ระหว่างที่เรากำลังหมักแป้งอยู่นะครับเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของการทำวาฟเฟิลหน้าคาราเมลกันเลยครับสำหรับวัตถุดิบนะครับนั่นก็คือลูกอมคาราเมลครับเดี๋ยวเราจะทุบให้แหลกเลยนะครับวิธีการทุบก็ไม่ยุ่งยากครับเตรียมถุงมาครับเสร็จแล้วใส่ลูกอมลงไปในถุงได้เลยนะครับสากครับ เราค่อยๆนำมาทุบนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับเอาแค่พอหยาบๆพอก็ได้ครับจะนำมาเทใส่ถ้วยไว้ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับพอเราหมักแป้งจนครบเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาทำวาฟเฟิลกันเลยครับให้เรานำเนยมานะครับตัวนี้นะครับป้ายที่เตาวาฟเฟิลนะครับป้ายทั้งสองฝั่งเลยนะครับเราจะป้ายแค่เฉพาะครั้งแรกครั้งเดียวพอครับเราก็จะรอให้เตาวาฟเฟิลของเราร้อนนะครับหาทัพพีอย่างนี้มาครับคือ1ทัพพีอันนี้ครับมันก็จะเต็มเตาวาฟเฟิลพอดีนะครับ พอใส่ไปแล้วก็เกลี่ยๆหน่อยนะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาลงไปได้เลยนะครับรอจนกว่าไฟสีเขียวตรงนี้มันจะดับนะครับพอไฟสีเขียวตรงนี้ดับแล้วนะครับถ้าเกิดคุณนักเรียนอยากจะได้ความกรอบนะครับเราก็สามารถอบต่อไปได้ครับประมาณสัก30วิถึง40วินาทีนะครับแล้วทีนี้ตัววาฟเฟิลของเราก็จะออกมาแบบกรอบนอกนุ่มในครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเปิดฝาตรงนี้ขึ้นมาครับค่อยๆแซะขึ้นมาครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำวาฟเฟิลตัวนี้นะครับไปพักไว้บนถาดให้มันเย็นตัวลงก่อนครับสำหรับแผ่นต่อไปนะครับเราก็จะไม่ต้องทาเนยแล้วนะครับ1ทัพพีครับเทใส่ลงไปในพิมพ์ได้เลยครับ เกลี่ยๆให้ทั่วอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาลงไปได้เลยครับ รอให้ไฟสีเขียวตรงนี้ดับนะครับพอไฟสีเขียวดับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะอบต่อไปอีกประมาณ30วินาทีครับ พอครบ30วินาทีแล้วนะครับทีนี้เราก็เปิดฝาขึ้นมาครับใช้ไม้พายแบนๆนะครับค่อยๆแซะขึ้นมาครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็นำไปพักไว้บนถาดก่อนได้เลยครับต่อไปนะครับเราจะมาทำวาฟเฟิลหน้าคาราเมลกันครับใช้แป้งคนละตัวกันนะครับที่เราแบ่งแยกไว้ครับเสร็จแล้วก็ตักแป้งขึ้นมาครับหยอดลงไปในพิมพ์ได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาอบครับสำหรับหน้าคาราเมลนะครับพอเราอบเสร็จรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนยครับมาทาเฉพาะด้านบนนะครับ ทาประมาณนี้ครับตักลูกอมคาราเมลที่เราทำการโขลกไว้เมื่อกี้ครับโปรยๆให้ทั่วนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาอบอีกรอบหนึ่งครับรอจนกว่าไฟเขียวจะดับนะครับพอไฟเขียวดับเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราเปิดฝาขึ้นมาได้เลยครับ และเราก็จะใช้ไม้พายเหมือนเดิมนะครับค่อยๆแซะขึ้นมาครับก็จะได้วาฟเฟิลหน้าคาราเมลอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับและเราก็จะนำไปพักไว้บนตะแกรงก่อนครับก่อนที่เราจะทำหน้าคาราเมลครั้งต่อไปนะครับให้เราทำการเช็ดคราบคาราเมลที่ติดอยู่บนเตาออกให้หมดก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่เช็ดเนี่ยเดี๋ยวตัวคราบคาราเมลเนี่ยจะทำให้หน้าวาฟเฟิลตัวต่อไปของเราดำได้นะครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำวาฟเฟิลแผ่นต่อไปได้เลยครับเดี๋ยวเราจะขอตัวไปทำวาฟเฟิลส่วนที่เหลือให้หมดก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราทำวาฟเฟิลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวาฟเฟิลมินิของเราครับซึ่งวันนี้เราทำเป็น2หน้านะครับก็จะเป็นรสชาติดั้งเดิมกับหน้าคาราเมลกรอบนะครับ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ที่บ้านเนี่ยหอมอบอวนมากๆเลยนะ คือขึ้นไปชั้น2เนี่ยก็ยังได้กลิ่นหอมเข้าไปในห้องนอนเลยนะคะ อยากจะรีบชิมแล้วแหละ แต่ว่าก่อนที่จะไปชิมกันนะคะ ขอทราบต้นทุนก่อนได้ไหมคะ
สำหรับต้นทุนวาฟเฟิลมินิหน้าคาราเมลนะครับต้นทุนทั้งหมดจะอยู่ที่ 81 บาท 22 สตางค์ครับทำออกมาแล้วได้ทั้งหมด 19 ชิ้นนะครับ ก็จะตกชิ้นละ 4 บาท 27 สตางค์ครับ
โอ้อันนี้คือหน้าคาราเมลเหรอคะ
ใช่ครับ
หมายความว่ารวมไอ้ลูกอมคาราเมลแล้วนะ
ลูกอมอันนั้นด้วย ใช่
เฮ้ยตอนแรกนึกว่าจะแพงนะเพราะว่าตัวลูกอมเนี่ยก็แพงแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ารวมกับค่าน้ำค่าไฟอาตีกลมๆว่าอาจจะชิ้นละ5บาทละกันเนาะซึ่งถ้าไปขายชิ้นละ10บาทเนี่ยคือกำไรเท่านึงเลยนะคะแต่ว่าจริงๆนะอันเนี้ยเคยเห็นขายแบบตามคาเฟ่ร้านกาแฟน่ารักน่ารักเนี่ยเขาขายกันชิ้นละ25-30 บาทเลยนะคะเห็นไหมคะว่ากำไรดีมากๆเลยละค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นต้นทุนวาฟเฟิลมินิรสชาติดั้งเดิมนะครับ ต้นทุนรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ 49 บาท 37 สตางค์ครับทำออกมาแล้วได้ทั้งหมด 19 ชิ้นนะครับ ก็จะตกชิ้นละ 2 บาท 59 สตางค์ครับ
ฮะจริงเหรอ
จริงครับ
อุ้ยขายอันละ5บาทยังได้เลยแต่ไม่เคยเจอหรอกชิ้นละ5บาทอะส่วนใหญ่ก็คือชิ้นละ10บาทนั่นแหละนะคะคือไอตัวสูตรดั้งเดิมเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะเอาไป apply เพิ่มเติมได้นะเช่นใครอาจจะแบบอยากจะเอาไปทาแยมต่างๆเอาไปโรยลูกเกดเอาไปโรยฝอยทองโรยมะพร้าวอ่อนโรยข้าวโพดอะไรก็คือได้หมดเลยนะคะแต่ว่าสูตรเนี้ยมันจะเป็นสูตรที่แป้งเนี่ยจะนุ่มหนึบนะคะจะแบบไม่ได้นุ่มจนเหลวไปเลยแล้วก็ไม่ใช่แบบแข็งๆเหมือนพวกวาฟเฟิลเบลเยียมนะคะอันนี้มันจะเป็นแบบกลางๆอ๋อก็เป็นสูตรที่เชฟแว่นเนี่ยคิดขึ้นมานะคะว่าให้มันกรอบข้างหน้าได้แต่ข้างในก็ยังนุ่มอยู่นะคะเอาละค่ะทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะเชฟแว่นมาชิมกันดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้ท้องร้องจอกๆแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รสชาติดั้งเดิมกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ใส่แพ็กเกจอย่างนี้เลยนะครับ ข้างหลังเราก็แค่ติดสติ๊กเกอร์อย่างเดียวครับ
คือถ้าเกิดว่าจะให้ดีนะคะตัวสติกเกอร์เนี่ยของตัวดั้งเดิมเนี่ยเราก็หาเป็นแบบอีกสีหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวรสชาติอื่นๆก็เปลี่ยนสีไปนะคะ
นี่ดู ออกเหนียวๆหน่อยๆนะ
ใช่ๆคือมันจะแบบว่าเป็นหยุ่นๆนะคะมันมีความหยุ่นๆมันเด้งๆนะคะแล้วก็หนึบๆแบบเหมือนแอบคล้ายๆโมจินิดนึงเลยอะแล้วดูผิวสัมผัสนะ
นิ่ม
ผิวเงาๆนะคะ
ไม่ติดคอ
มันไม่ฝืดคออะ
พอเรากัดลงไปเหมือนกับเราเคี้ยวแบบกึ่งๆเยลลี่อ่ะใช่ไหม
มันเด้งๆอ่ะ
ใช่มันเด้งสู้ฟันอ่ะแล้วที่สำคัญนะหอมมาก
ใช่เพราะว่าอันนี้เราใช้เนยสดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครทำขายแล้วแบบอยากประหยัดต้นทุนจะใช้มาการีนก็ได้แต่เอาจริงๆนะเนี่ยขนาดเนยสดต้นทุนยังอะไรไม่ถึง5บาทเลยเนาะเพราะฉะนั้นใช้เนยสดเถอะอร่อยมากจริง
ใช่ครับ 2 บาท เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาลองหน้าคาราเมลกันเลยครับนี่ อันนี้ตั้งใจทำเองนะชอบคาราเมลเยิ้มๆเนี่ย
คือแบบตรงด้านหน้ามันจะกรุบๆเลยนะ
มาชิมกันเลยนะครับ
ไหนชิมมั่งค่ะ
วิธีนี้นะมันจะหอมคาราเมลมากกว่า เพราะมันจะมีกลิ่นไหม้ของคาราเมลที่เรานำไปอบอีกทีนึงอะ
ใช่ อร่อยมากเลยอ่ะเป็นรสชาติที่แบบไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยนะแบบเนี้ยอร่อยจริงๆค่ะ
แล้วเราใส่คาราเมลแบบไม่ยั้งอะ
ที่เราเคยเห็นคนอื่นทำก็คือจะใช้เป็นซอสคาราเมลใช่ไหมซึ่งมันก็จะแบบไม่กรอบอย่างนี้อันนี้มันจะกรอบนอกนุ่มในอ่ะเฮ้ยอร่อยมากเลยอันเนี้ยตัวแป้งมันหยุ่นๆเด้งๆนุ่มๆไม่ฝืดคอแต่ว่า ตรงด้านหน้าข้างบนที่มันเป็นคาราเมลกรอบๆเนี่ยอร่อยมาก คล้ายๆกินพวกแบบเครมบูเร่อะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าเอาไปทำขายจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นวาฟเฟิลสูตรดั้งเดิมนะคะ ที่แบบว่านุ่มๆ อร่อยๆ ใครๆก็ทานได้ หรือว่าจะเป็นสูตรคาราเมลกรอบที่เชฟแว่นทำขึ้นมาให้ใหม่ อร่อยไม่ซ้ำใครนะคะ รับรองเลยว่าถ้าเกิดทำขายนะต้องขายดีอย่างแน่นอนเลยละค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้รูปสวยๆ เอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ เราก็จะเอารูปไปโพสต์ไว้ให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะ อนุญาตให้เอารูปไปใช้ได้ฟรีเลย ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
และถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่นคอร์สหมูสเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม 10 อย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สน้ำอิตาเลียนโซดา คอร์สหมูทอดตลาดนัด และคอร์สที่ได้รับความนิยมมากๆ และนักเรียน confirm ทุกคนว่าอร่อยเข้มข้นแตกต่างจากสูตรอื่นจริงๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง 10 ชนิดค่ะ รวมถึงล่าสุดที่กำลังจะเปิดนะคะ นั่นก็คือคอร์สห่อหมกลาวา 8 หน้า 8 สไตล์นะคะ ใครสนใจคอร์สไหนทักหาแอดมินไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ